จากนั้นนี่พริกที่หนูโขลกไว้เมื่อกี้นี้ สองพริกสามพริกสี่พริกอะไรนี่ ใส่ลงไปเลยจ้า เริ่มมาแล้วเห็นไหมสีสันฮันละเวง โอมเพียงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมขอให้เมนูนี้อร่อยอร่อยถูกใจทุกๆคนนะกินแล้วอร่อยปัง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 นะโอมเพียงอัตหิอัตโนนาโถจะทอดกระทะอ่ะจะทอดกระทะจะทอดกระทะตกใจจะทอดปลาตั้งโกที่ไร้น้ำมันในกระทะโอ้ยอะไรเนี่ยเละเทะไปหมดกำลังจะท่องนะโมโอ้ยให้เมนูนี้อร่อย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 ปังปังเฮงเฮงไปเลยวันนี้แม่จะมาทำในเมนูต้มแซ่บมอเตอร์อินเออต้มแซ่บมอเตอร์อิน
อะไรมอเตอร์อินอะ
เครื่องในไงมอเตอร์ก็เครื่องไงอินก็ในไงจำคำศัพท์แม่ไว้ให้ดีนะเดี๋ยวแม่จะต้มให้ดูว่าไอ้มอเตอร์อินของแม่น่ะมีวิธีการต้มยังไงเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าวัตถุดิบในเมนูนี้คืออะไรแม่รีบพูดไปหน่อยวัตถุดิบวัตถุดิบมีอะไรบ้างเยอะแยะอลังการงานสร้างเครื่องในนานาชนิดแม่จะว่าจะเป็นหัวใจ นี่ไส้ใหญ่ไส้เล็ก ปอดม้าม กระเพาะ ตับโอ้ยเยอะแยะมากมายเมนูนี้นะมันเป็นเมนูที่ว่า เราเห็นตามตลาดที่เขาขายยิ่งตลาดนัดยิ่งเยอะเลยล่ะจากตรงนี้แล้วใช่ไหมหนูมาดูตรงนี้เครื่องต้มยำทั่วไปมีข่ามีตะไคร้มีหอมแดงมีกระเทียมแล้วก็มีใบมะกรูดผักชีฝรั่งมีเห็ดเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าอะไรหนูชอบเห็ดอะไรก็เอาเห็ดอันนั้นแต่วันนี้แม่เอามาสองเห็ดเลยจากนั้นก็มีพริกจินดาเขียวจินดาแดงรากผักชีพริกแห้งทอดน้ำมะนาวมะขามเปียกน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็เกลือนะคิดง่ายๆเราจะต้มแซ่บอ่ะแต่เราเปลี่ยนต้มแซ่บธรรมดาธรรมดามาเป็นต้มแซ่บต้มแซมต้มแซมมอเตอร์อินของแม่เนี่ยมาดูกันอันนี้แม่ล้างมาแล้วไงเดี๋ยวหนูไปดูอีกคลิปนึงที่เขาวิธีการล้างยังไงยังไงยังไงอันนี้เรามาทำเครื่องในก่อนเพื่อที่จะไปตุ๋นไว้ให้มันเปื่อยแล้วก็นุ่มเดี๋ยวแม่จะใส่อะไรลงไปในนั้นเดี๋ยวไปดูกันชอบอะไรก็ใส่อันนั้นเดี๋ยวแม่หยิบที่แม่ชอบก่อนแม่ชอบหัวใจ ใจปอดตับโอ้ยเยอะแยะไปหมดเสี่ยงจี้ กระเพาะโอ้กระแพะ ไส้ใหญ่ เรียบร้อยแล้วอันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะลูก ถึงจะล้างมาแล้วจากนั้นก่อนจะต้มไม่ใช่ล้างแล้วต้มได้เลยนะหนูทำตามนี้นะรับรอง มันจะเปื่อยไวด้วยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยใส่มะขามเปียกลงไปใส่เกลือลงไปนี่อย่างนี้เลยนะเยอะๆอย่างนี้เลยนะนี่
Okay.
อย่างนี้นะแล้วหนูก็เอาไปต้มในน้ำเดือดก่อนแป๊บหนึ่งแล้วทิ้งไปหนึ่งน้ำก่อน หนึ่งไม่มีกลิ่นคาวของหมูต่างๆกับนี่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 กลิ่นค่ะนี่อ่ะสะอาดสะอาดต้มมันทิ้งไว้งั้นแป๊บ น้ำแรกก็ต้มมันทิ้งไปก่อน หนูไม่ต้องกลัวนะไอ้ที่เราตุ๋นไว้นั่นน่ะมันจะเสียความหวานหรือว่าจะเสียความเป็นเครื่องในอันนั้นคือการลวกแล้วก็ทำให้มันชำระกลิ่นอีกครั้งหนึ่งเราก็หันมาเตรียมเครื่องต้มยำตรงนี้นี่ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ตุ่งตุ่งตุ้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 งแช่นี่เรียบร้อยเห็นไหม เนี่ยหั่นให้มันแหลกๆเร็วๆอย่างนี้แหละ กลิ่นมันจะได้ออกลูกโอ้ยไม่ต้องห่วงเมนูนี้มันเป็นเมนูแบบบ้านๆแซ่บๆมันต้องใช้ความแซ่บอย่างนี้เลยนี่ไอ้นี่ก็นี่ ใบมะกรูด หนูก็เด็ดอย่างนี้เลย อันนี้ อยากให้หนูลองไปทำดูแม่ไม่ได้อวยตัวเองนะโคตรอร่อย รากผักชีนะหนูก็ทุบไว้นะ เออไหมโอ้แม่นี่แม่แม่ชอบเล่นสนุกลูกเห็นไหมเมื่อกี้นี่ช่วงชิงชิงอยู่อย่างเงี้ยวางเรียบร้อยเลยนี่เห็ดเดี๋ยวไปใส่ทีหลังมะนาวบีบไว้แล้วทุกอย่างบีบไว้แล้วนี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมนี่อันนี้ก็เอาไปคั่ว อันนี้จะต้มใส่ หอมกระเทียมอะไรนี่เดี๋ยวเอาไปคั่ว ยกเว้นใบมะกรูดอย่างเดียวไม่ต้องคั่ว รากผักชีก็เอาไปคั่วอ่ะ
Okay.
เราก็เอาทุกอย่างเนี่ยไปคั่วที่จะเอาไปคั่วนะก็คือพริก จินดาเขียวแดง หอมกระเทียมรากผักชีตะไคร้แล้วก็ข่าอุ้ยแม่ลืมข่าโอ้คนแก่นี่เนาะ ข่า แม่คั่วนี้ทำไมแม่ต้องใส่น้ำเพื่อให้มันสุกแล้วถึงจะเดี๋ยวให้มันแห้งใส่น้ำลงไปนิดนึง ตอนที่เราคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมคั่วอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่บนเตาใช่ไหมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาหารของเราจะได้เสร็จไวๆเราก็หันมาตักอันนี้ขึ้นนี่ที่เราลวกน้ำมาเมื่อกี้เอาไปล้างอีกทีหนึ่งแล้วก็เตรียมต้มได้เลย
Okay.
คั่วเสร็จแล้วเราก็นำส่วนที่มันเป็นพริกเดี๋ยวเอาไปโขลกนำร่องหน่อยนะ นี่นี่อ่ะ เอาในส่วนของพริกอ่ะที่เป็นพริกอ่ะไปตำแค่นั้นพอนะลูกในส่วนที่เป็นพริกอ่ะเป็นพริกอ่ะไม่ใช่หมูนะพริกอ่ะพริกจินดาเขียวแดงอ่ะ เออ แล้วก็อันนี้ใส่ลงไป กระเด็นกระดอน แล้วก็เอาพริกมาโขลกพอหยาบพริกแห้งด้วยนะ
Okay.
อืมพอหยาบแค่นี้ อันนี้ก็ใส่เกลือ ดูนะ มะขามเปียก น้ำปลา เครื่องในเมื่อกี้นี้ที่เราล้างไว้หนูก็ตุ๋นพวกนี้ไปก่อน อันนั้นหนูก็ตุ๋นไปอย่างนั้นนะลูก ตุ๋นให้มันเปื่อยมันอะไรไปอีกนิดนึง จากนั้นเราก็หั่นมาเตรียมตรงนี้เนี่ยเขาบอกแล้วว่าการที่ได้ทำอาหารเสร็จไวเราต้องรู้ว่าอะไรทำก่อนหลังนี่เราก็มาเตรียมพวกนี้ไว้นี่ อันนี้คือเห็ดนางฟ้า ผักชีฝรั่ง แม่มีเรื่องเล่าเรื่องนี้นะ ฟังแล้วโดนใจแม่จริงเลย ไอ้กอกับไอ้ขอมันเป็นเพื่อนกัน มันเป็นเพื่อนกินเหล้าด้วยกันน่ะ ขาเมาด้วยกันว่างั้นเถอะ มันก็กินกันจนเมาเลย ไอ้กอมันก็ขับรถไปส่งไอ้ขอ ไม่ไกลเท่าไหร่นะ เออประมาณนั้นแล้วทีนี้ ไอ้ขอก็บอกว่าว่ามึงมาส่งทำไมที่โคราชเนี่ยบ้านกูอยู่อยุธยา ส่วนไอ้กอก็บอกว่านี่แหละอยุธยาบ้านมึงไง ไอ้ขอมันก็เลยบอกว่าจะอยุธยาได้ยังไงอันนี้มันโคราชมึงดูสิเนี่ยย่าโมยืนถือดาบอยู่เนี่ยไอ้กอก็โมโหบอกว่าไม่ใช่ย่าโมมึงดูให้ดีอันนั้นน่ะเมียมึงยืนถือมีดอยู่นั่นแน่มึงดูซะเออไอ้กอก็เลยบอกว่างั้นกูไปก่อนนะเออมึงอยู่ไปกูไปแล้วเอาไอ้นี่ไปใส่นู่นก่อนนะจ้ะไปแล้วไป จากนั้นนี่พริกที่หนูโขลกไว้เมื่อกี้นี้ สองพริกสามพริกสี่พริกอะไรนี่ ใส่ลงไปเลยจ้า เริ่มมาแล้วเห็นไหมสีสันฮันละเวง พอมันเริ่มเปื่อยแล้วหนูก็ใส่นี่ใส่พริกที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นี้สารพัดพริกนะไม่ใช่สารพัดพิษนะใส่ลงไปแล้วก็ละเมียดตักฟองเนี่ยเห็นไหมมันจะมีฟองเนี่ยไอ้พวกเนี้ยฟองเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเอ่อไม่ไม่สะอาดเท่าไหร่เออประมาณนั้นเราต้องตักมันทิ้งนะเดี๋ยวเหม็นคาวเห็นไหม
Okay.
จากนั้นนี่ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นี้ใส่ลงไปเลยจ้า สิ่งทั้งหลายใบมะกรูดเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอะไรอะไร อ่ะหยอดน้ำตาลลงไปนิดนึงนะตัดรสมันลูกนี่นะปึ้งเราค่อยใส่มะนาวนะลูกปิดไฟแล้วก็ใส่มะนาวได้เลยจ้า นี่นะ มะนาวนะ อืมพริกปั่นลงไปนิดนึงอืม เรียบร้อยแซ่บเวอร์เบอร์ตองเลยอืมแซ่บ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  เสร็จแล้วจ้า ชิมแล้วนะนี่ โอ้โชคดีได้ชิมสองครั้ง อืม คนหัวลุก อืมอร่อย ชื่นใจไทยทำจริงเลยซดน้ำเข้าไปเนี่ยอือ หอมมาถึงสุวรรณภูมินู่นหอมมาก แต่ก็ไม่ได้หรอกจริงเหรอ แซ่บแซ่บหอมมากเลยคือหอมสิ่งต่างๆที่แม่เอาลงไปคั่วผ่านกรรมวิธีการทำของแม่เนี่ยเลิศมากตับ กำลังดีสุกกำลังดีไม่เปื่อยจนเกินไปอย่างอื่นก็อาจจะเปื่อยนิดนึงเพราะว่าเรา มันยังไงอ่ะ มันต่างต่างลักษณะกันเนาะแต่แม่บอกเลยว่ามันแซ่บมากเปรี้ยวกระทบด้วยเค็มแล้วก็แซ่บของพริกแซ่บแซ่บจริงๆแม่บอกเลยนะกินน่ากินอร่อยมากเลยมันได้ความหวานของพวกหอมเหิมด้วยเนี่ยหอมกระเทียมเอยอะไรเอยไม่มีกลิ่นรบกวนเลยจ้าทำเหมือนแม่บอกนะรับรองไม่มีกลิ่นมีอยู่กลิ่นเดียวเลยเนี่ยกลิ่นแม่นี่แหละเริ่มมาแล้วตกเย็นแล้วเริ่มมาแล้วเนี่ยอืมได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วได้สูตรดีๆไปแล้วจากแม่อย่าลืมนะทำกินก็ได้ทำขายก็รวยอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแม่ไปนะแม่จะไปขายตลาดนัดตรงนี้สายสามเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่จะมาสั่งที่ร้านนะไม่มีนะลูกตอนนี้ไม่มี ต้มแซ่บเนี่ยยังไม่มี ลูกค้าชอบมาสั่ง นี่อืมไปแล้วจ้าจองแผงไว้แล้ว